ยามเย็นวันจันทร์นะครับผมที่ 14 ธันวาคม 2563 ครับ ฝนตกลงมา อย่างไม่มีสาเหตุนะครับผมนี่ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผม แต่ดูครับ ฟ้าคำรามครับผม สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน สภาพอากาศก็เปลี่ยนตามนะครับดูครับโอ้นี่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับผม เดือนธันวาคมแล้วนะครับ ครับ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า ยังมีเลยครับผม ฝนตกครับ